โอเคนะครับ เรามาต่อกันใน บทที่สอง part ที่สองขีดสองนะครับ เราจะมาว่ากันต่อในส่วนของการวัดคลื่น อิมพีแดนซ์นะครับ วัด อิมพีแดนซ์คลื่นนะครับไม่ใช่วัดคลื่น อิมพีแดนซ์ตัวตีผมผิดผิดนะครับ โดยใช้ slot line และ สมิทชาร์ต นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนว่า slot line เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ดูอุปกรณ์จะเป็นหน้าตาโบราณโบราณนิดนึงนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้นะครับอยู่ของที่สาขาเรายัง ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ ปัจจุบันเนี่ยจะใช้เครื่องมือ นะครับ เวลาที่เราต้องการวัด พวก network นะครับหรือว่าสายนำสัญญาณพวกนี้นะครับ เราจะใช้ Network Analyzer นะครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ เรียกได้ว่า นะครับมีความสมบูรณ์แบบ ในการวัดค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ในการวัดจุด วัด impedance ต่างๆนะครับ คราวนี้เครื่องมือหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า slot line นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปวัดสายนำสัญญาณ นะครับ หรือว่าระบบแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นระบบแบบ coaxial นะครับ เราก็ใช้ slot line แบบ coaxial นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมี ตัว ไปวัดเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาจะเจาะนะครับ ดูของเป็น coaxial ก่อนนะครับ เขาจะเจาะตรงกลางตรงนี้นะครับ เราสามารถตรงกลางตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับนะครับ ของจริงตรงนี้ นะครับ มันสามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็มันก็เป็นโผบที่ เอาไปนะครับ เหมือนเป็นโผบไปไปเก็บค่า สัญญาณนะครับ ขึ้นมาวัดนะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับเครื่อง วัดแรงดันนะครับ การวัดแรงดันที่ได้เนี่ยนะครับ จะเป็นแรงดันคลื่นนิ่งนะครับ หรือว่าเป็น วี เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ซึ่งโครงสร้างของ slot line เนี่ย นะครับ มันก็จะมี อยู่สองประเภทนะครับ ถ้าเป็น coaxial นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นถ้าเราใช้ท่อนำคลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ท่อนำคลื่นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ตัวท่อนำคลื่นเนี่ยแล้วเราจะไปศึกษากัน ดูรายละเอียดมันอีกทีนะครับ ในบทถัดๆไปนะครับ โดย มันสามารถอ่านค่ามาได้นะครับ โดยใช้โพรบที่ติดอยู่ นะครับ กับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือโพรบที่ไปวัดขึ้นมานะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับเพื่อเห็นภาพชัดๆเนี่ยนะครับ ในการวัดคลื่นนิ่งเนี่ย นะครับ อย่าง เราเห็น ภาพตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราเอาไป นะครับ slot line ตรงนี้นะครับ วัดอยู่ในช่วงนี้นะครับ มีขนาด ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่งเจาะโพรงไว้ตรงนี้นะครับ นะ <coughs> ครับ ค่า lambda G นะครับหารสองเท่ากับ ยี่สิบเซนติเมตร นะครับ วี เอส ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับ V absolute V max นะครับ หารด้วย V min นะครับ ก็จะเท่ากับ สามจุดศูนย์ นะครับ หาร สองจุดศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าได้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะครับ เราก็สามารถ วัด วี เอส ดับเบิลยู อาร์ มานะครับ สมมุติว่าเราอ่านค่าได้เป็น สาม โวลต์กับ สอง โวลต์นะครับ ค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ก็คือแกมมาเนี่ยนะครับ เท่ากับ วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ลบหนึ่ง หารด้วย วี เอส ดับเบิลยู อาร์ บวกหนึ่ง นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ วี เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แล้วก็เนื่องจากตำแหน่ง V min นะครับ บนคลื่นนิ่งนั้นเป็นตำแหน่งของเฟส นะครับ แกมมาเป็นค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นเราสามารถพลอต แกมมาตรงตำแหน่ง จุดต่ำสุดนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสอง มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ได้ที่จุด A นะครับ ก็คือจุดนี้ นะครับ มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ซึ่ง สมมุติว่าในรูป นี้นะครับ มันมีค่าจากจุดนี้นะครับ ไปยังจุดโหลดเนี่ยที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ในขณะที่ความยาวคลื่นเนี่ยนะครับ เราหารความยาวคลื่นออกมาเนี่ย lambda G หารสองเนี่ยนะครับ เป็น ยี่สิบ เซนติเมตรใช่ไหมครับ lambda G ของเรานะครับ lambda G เนี่ย นะครับ หารสองมันเท่ากับ ยี่สิบ ซีเอ็ม นะครับ แสดงว่าถ้า lambda เดียวนะครับ lambda G อันเดียวก็จะเท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าสมมุติว่าให้ความยาวคลื่นใน slot line นะครับ แล้วก็สาย coaxial เนี่ยนะครับ ที่ต่อโหลดมีขนาดเท่ากันนะครับ ดังนั้น เราสามารถหาค่าอิมพีแดนซ์ของโหลดได้โดยการหมุนค่า แกมมานะครับ ค่าแกมมา นะครับ จากจุด A เข้าหาโหลดนะครับ ในทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จากจุด A เข้าหาโหลดนะครับ จุด A เข้าหาโหลด ในทิศทางทวนเข็มก็คือทิศทางนี้ นะครับ เข้าหาโหลด ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา นะครับ คิดเป็นความยาวไฟฟ้าเท่ากับ ห้าสิบห้า นะครับ หาร สี่สิบ ก็คือ ห้าสิบห้า ตัวนี้นะครับ หารด้วย สี่สิบ คูณอยู่กับ lambda G ตรงนี้นะครับ ก็คือ เท่ากับ lambda G นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดสาม เจ็ดห้า lambda G นะครับ ซึ่งก็คือหมุนจุด A ทวนเข็มไปสองรอบนะครับ จุด A เนี่ยหมุนไปสองรอบนะครับ ทวนเข็มไปสองรอบ นะครับ กับอีก ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะครับ คือ เราจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ค่าครึ่งหนึ่งของมันเนี่ยนะครับ สมมุติเราหมุนไปทางนี้เนี่ยนะครับ ครึ่งรอบเนี่ยมันจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า แลมดา นะครับ พอได้ถ้าหนึ่งรอบเนี่ยนะครับ ถ้าครบหนึ่งรอบเลยเนี่ย มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แลมดานะครับ พอไปรอบอีกใหม่นะครับ มันจะ reset นะครับ เหมือนเข็มนาฬิกาเนี่ย นะครับ พอไปถึง หกสิบ วินาทีนะครับ มันก็จะ reset หรือ หกสิบ นาทีนะครับ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ใช่ หกสิบเอ็ด นาที หกสิบสอง นาที มันก็จะ reset ใหม่นะครับ เป็นนาทีที่หนึ่งนาทีที่สองนะครับ หลักการของ Smith chart ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แลมดา นะครับ หมุนไปอีกนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ คราวนี้พอหมุนไปอีกมันจะไม่ใช่ ศูนย์จุดหก แล้วนะครับ มันก็ reset เป็นศูนย์ใหม่นะครับ ไปเริ่มที่ ศูนย์จุดสองห้า ใหม่ นั่นเอง นะครับ ถ้าอิมพีแดนซ์ลักษณะของสาย ตรงนี้เป็น ห้าสิบ โอห์มนะครับ coaxial ห้าสิบ โอห์มเนี่ย นะครับ อิมพีแดนซ์ของโหลดนะครับ ก็เอามาคูณนะครับ ก็ ห้าสิบ โอห์มมาคูณ ห้าสิบ คูณกับอะไรครับ ห้าสิบ คูณกับ ศูนย์จุดเก้าสอง อ่า นะครับ ค่า B เนี่ย ค่า B มันอ่านได้ นะครับ ตรงจุด B เนี่ย อ่า มัน เราต้องลากเส้นจากจุด B ขึ้นมานะครับ ถ้ามันได้อ่านได้เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่ามันอ่านได้ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ไม่ได้สมมุตินะครับ มันอ่านได้ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ บวก J ศูนย์จุดสามหก ก็เราก็คูณ ห้าสิบ ไปนะครับ ก็คือ ข้างในนี้มันนำมันไหลอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการ เอาไปใช้งานนะครับ เราถึงจะเราเราต้องเอา ค่า ห้าสิบ โอห์มเนี่ยคูณเข้าไปนะครับ ถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ เป็น สี่สิบหก บวก J สิบแปด โอห์ม นะครับ สี่สิบหก บวก J สิบแปด โอห์ม นะ อันนั้นก็คือวิธีการวัดค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แล้วก็การหาค่า impedance นะครับ โดยใช้ slot line นะครับ slot line แล้วก็ร่วมกับ Smith chart นะครับ Smith chart ในการหาค่า impedance นั่นเอง นะครับ คราวนี้ เราดูเรื่องของการ match impedance ด้วย stub บ้าง stub คืออะไร stub ก็คือ ไอ้ที่เราว่ากันไปข้างต้นนั่นแหละครับ ที่เราเอาสาย นะครับ เราเอาสายมาต่อ เชื่อมต่อ อนุกรมก็ดีนะครับ สายความยาว ค่าค่าหนึ่งนะครับ เป็นความยาว x แล้วกัน นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเปิดวงจรหรือ อาจจะ short circuit ก็ได้นะครับ หรือเราเอามาต่อ ขนานนะครับ ขนานก็จะมีทั้งขนานที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะครับ ที่มันเป็น short circuit นะครับ ที่มันประพฤติตัวเป็นเหมือน L นะครับ แล้วก็ ที่ขนานกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดอยู่นะครับ เป็น Open Circuit นะครับ มันก็จะมีสองแบบนะครับ เราก็มาดูวิธีการ match นะครับ ดูหลักการคร่าวๆนะครับ ดูหลักการคร่าวๆ วิธีการ match ก็คือนะครับ การ match โดยการเพิ่ม element เข้าไปนะครับ ซึ่งผมได้ อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับ อยู่บนสมิธชาร์ตนะครับ ก็คือเราเพิ่มเข้าไปในกรณีที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มต่ออนุกรมเข้าไปเลยนะครับ การต่ออนุกรมเข้าไปเนี่ยนะครับ ค่า เอ็กซ์ เอ็ม ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นค่าบวกนะครับ กรณีที่เรา Open Circuit อ่ะโทษทีเรา Short Circuit นะครับ แต่ถ้าเรา Open Circuit นะครับ มันจะเป็นค่าลบเหมือนเราต่อ C นั่นเองนะครับ มันสามารถประพฤติตัวได้เป็นทั้ง L แล้วก็ C นะครับ เราสามารถปรับตัวไหนได้บ้างนะครับ เราสามารถปรับตัวนี้ก็ได้นะครับ ปรับปรับตัว stub นะครับ ความยาวของ stub นะครับ ความยาวของ stub เรามองว่า มันอาจจะต่อไปความยาวค่าค่าหนึ่งนะครับ เราไป short circuit นะครับ ความยาวก็คือความยาวตรงนี้ นะครับ distance ตรงนี้ นะครับ กับความยาวอีกอันนึงก็คือ แอล หนึ่ง นะครับ ความยาวที่ ระหว่าง stub วัดมาที่โหลด แซด แอล นั่นเองนะครับ แล้วก็การ matching แบบหนึ่งนะครับ การ matching แบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการปรับ reactance นะครับ การปรับ reactance ก็คือการปรับ J X M นั่นเองนะครับ ก็คือค่าเรียวนี่เราไม่ยุ่งนะครับ คือการ matching เนี่ยเราต้องการให้เหลือค่าตรงนี้นะครับ มันเป็นศูนย์นั่นเอง หักล้างกันเป็นศูนย์ทำไงก็ได้นะครับ ให้เหลือเฉพาะค่าจริงที่เป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับ หรือ นะครับการ matching โดย การปรับตัวสัตว์ susceptance นะครับ ก็คือ susceptance ก็คือตัวไหนครับ คือถ้าเป็น y เท่ากับ g บวกอะไรครับ j นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น เจ บี ก็ได้นะครับ ตัว B ตัวนี้นะครับก็คืออผมให้เป็น บี เอ็ม แล้วกันให้เหมือนกับตัวนี้ นะครับ เจ บี เอ็ม ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ susceptance นั่นเอง นะครับ ก็คือเอามาขนานกัน susceptance เราก็จะมีทั้งที่เป็น inductive inductance นะครับ แล้วก็เป็น capacitance capacitive นะครับ ถ้าต้องการทำ L นะครับ เราก็ทำไงครับ ต่อ stub มานะครับ แล้วก็ short แค่นั้นเองนะครับ ถ้าต้องการทำ C นะครับ เราก็ต่อมาเหมือนกันนะครับ ค่าค่าหนึ่งแล้วเราก็ open เปิดปลายทั้งเปิดปลายไว้นะครับ ก็คือ open เนี่ยก็ได้ค่า C มานะครับ ก็คือการปรับค่าตัวนี้นั่นเองนะครับ ปรับตัวนี้ยังไงก็ได้ให้มันเหลือแค่ให้มันเป็นศูนย์นะครับ หลักการของมันก็คือการปรับตัวนี้ให้เหลือศูนย์นะครับ โดยการเพิ่ม passive device ที่เขาเรียกว่าเป็น stub นะครับ ที่ สามารถเป็นได้ทั้ง inductance แล้วก็ conductance นะครับเปรียบเหมือนเป็น L ก็ได้หรือว่าเป็น C ก็ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถ เลือกว่าจะให้มันเป็น L หรือเป็น C นะครับ โดยการ Open หรือ Short นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับความยาวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนความยาวตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับซีรีส์ นะครับ แบบอนุกรมเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เราสามารถเลื่อนความยาวตรงนี้ได้อีก นะครับ ปรับได้เป็นสองแบบนะครับ หลักการของมันคืออะไรครับ หลักการของมันก็คือ อ่า เราดูซีรีส์ก่อน นะครับ ตัวซีรีส์เนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ พอเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราทำไงก็ได้ให้ ตรงนี้มันหายไปนะครับ ตรงนี้เป็น เจ ศูนย์ ตรงนี้ เราต้องการลบ Z in ตรงนี้มองเข้าไปจะเหลือแค่เป็นอะไรครับ จะเหลือแค่ แซด แอล นะครับ เราต้องการให้ Z in เนี่ย นะครับ ที่มองเข้าไป ยังโหลดเนี่ยเท่ากับ แซด แอล นะครับ หลักการของมันก็คือนะครับ อันดับแรกเรา ทำการ พลอตอะไรครับ อันดับแรกนะครับเราพลอตค่า แซด แอล ที่ทำการ normalize ก่อนนะครับ ก็คือ แซด แอล norm นะครับ normalize นะครับ ตรงนี้เขาใช้ Z dash เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ normalize นะครับ คือ เป็นค่า Z ค่าหนึ่งที่ใช้ปรับตัว เอ็กซ์ แอล ตรงนี้นะครับ นะครับ สมมุติว่าเราได้ค่า แซด แอล ตรงนี้นะครับ พอตได้ตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้ ตรงค่าหนึ่งเนี่ยนะครับ เราต้องการให้มันวิ่งมาตรงนี้ เนี่ยเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับ เราต้องการให้มันวิ่งตรงนี้นะครับ จำได้ไหมครับ หลักการถ้าเราต้องการ เลื่อนนะครับ สมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้เราต้องการเลื่อนมาจุดนี้เราทำไงครับ เราต้องเพิ่มอะไรครับ เราต้องเพิ่มค่า L ในการเลื่อนนั่นเองนะครับ ก็คือบวกเข้าไปนั่นเอง นะครับ บวกเข้าไป นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ นะครับ เราต้องการเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เราจะต้องเพิ่ม C ที่เป็นอนุกรมนะครับ อันนี้เพิ่ม L ที่เป็น อนุกรม นะครับ มันจะเลื่อนไปทางนี้นะครับ ก็คือหลักการนั่นแหละครับ เพิ่ม L อนุกรมนะครับ ที่เป็นค่า ค่าหนึ่งเข้าไป นะครับ แล้วทำให้มันเลื่อนมาจุด ตรงนี้นะครับ คราวนี้ เราก็ต้องเลื่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะกลับมาที่จุด ตรงนี้เพื่อทำให้อะไรครับ อ๋อ ถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ได้ค่า เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ point เอ็กซ์ แอล เนี่ย นะครับ ได้ค่า เอ็กซ์ แอล มานะครับ แล้วมันไปตัดกับ ตัวที่เป็นลบ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้มันก็จะ หายไปใช่ไหมครับ คือเราได้ หนึ่งบวก เจ เอ็กซ์ แอล มาเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วค่า เอ็กซ์ แอล ตรงนี้เป็นลบนะครับ มันก็จะทำให้ส่วนตัว ตรงนี้หักล้างกันไปนะครับ เราก็จะเหลือแค่ค่าจริงที่เป็นหนึ่งนะครับ พอไปคูณกับ แซด โอ นะครับ เราก็จะได้ค่า ที่เหลือเฉพาะ ค่าจริงนะครับ ค่า ตัวที่เป็น imaginary part เนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ส่วน L ตัวนี้เราก็คำนวณนะครับ จาก ค่าตรง L ตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ย เราลากเส้นจากหนึ่งตัดกับจุด แซด แอล ที่เราเลื่อนมาเนี่ยเท่ากับหนึ่งบวก เจ เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ ได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็ไปปรับ ตัว ความยาวตรงนี้นั่นเอง นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Open Circuit นะครับ มันจะมองว่าเป็น Capacitive ใช่ไหมครับ Capacitive มันอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการเลื่อน มันลงมาข้างล่างนะครับ เราต้อง Open Circuit นะครับ อย่าลืมนะครับว่า สองฝั่งเนี่ยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็น short circuit เราจะนับจากด้านนี้นะครับ ถ้าเป็น Open Circuit นะครับ เราจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ ในการใช้งานของ stub นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ stub ที่เป็นขนานนะครับ เราเอาหลักการคร่าวๆไปนะ หลักการคร่าวๆนะครับ stub ที่เป็นขนานนะครับก็คือการต่อ stub เข้าไปขนานกับ L นะครับ ซึ่งเราจะใช้ ตัว admittance Smith chart นะครับ ในการ ตัวทีครับ ใช้ ใช้ admittance ก็ได้นะครับ หรือว่า impedance Smith chart เนี่ยนะครับ เรามาดูวิธีการทำก็จะคล้ายๆกับหลักการของ การต่อ stub แบบอนุกรมนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะปรับได้ก็คือค่า เจ เอ็ม ตรงนี้นะครับ เจ บี เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็คือค่าของ stub ที่จะเป็น Open หรือ Short นะครับ แล้วก็เราสามารถเลื่อนความยาว แอล หนึ่ง ตรงนี้ได้ นะครับ วิธีการก็คือนะครับ สมมุติว่า เรามีค่า แซด แอล นะครับ ที่ทำการ normalize ได้อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราต้องการ ไปไหนครับ วิ่งไปจุดไหน เราต้องการวิ่งไปจุดนี้ใช่ไหมครับ ต้องการวิ่งไปจุดนี้นะครับ ฉะนั้นในการวิ่งไปจุดนี้นะครับ เราจะต้องทำยังไงครับ ถ้าเราเพิ่ม ขนานเข้าไปนะครับ ถ้าเราต่อ C ขนานเข้าไปนะครับ ที่เป็น Open เนี่ยนะครับ เราต้องวิ่ง นะครับ วิ่งจากจุดนี้ มายังจุดนี้นะครับ แต่แล้วถ้าเราต่อ L เข้าไปนะครับ หรือว่า Short Circuit เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นการวิ่งจาก จุดนี้นะครับ มาจุดนี้นั่นเองนะครับ จะสวนทางกัน นะครับ ก็คือทำให้ตัว ดี แอล ตรงนี้ หักล้างกันนะครับ เพื่อทำให้ค่า เอ็กซ์ แอล ตรงนี้หายไป นะครับ ก็จะทำให้เรา เหลือเฉพาะค่าที่มันเป็น ค่าเดียวนะครับ ก็คือหนึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับ หลักการ ตรงนี้ผมได้อธิบายไปในส่วนของ Smith Chart นะครับ แล้วนะครับ เราเอาหลักการเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ค่อยไปดูกันต่อนะครับ ในบทถัดไปในการ matching นะครับ ในการ matching impedance อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในไลน์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ